ค่ะสวัสดีค่ะ มาเยี่ยมชมน้องๆป หนึ่งทับหนึ่งนะคะ วันนี้น้องป หนึ่งทับหนึ่งได้ลงมาเรียนที่ห้องศิลปะ พระกุมารมหาสารคาม น้องๆกำลังฝึกวาดภาพ ซึ่งภาพนั้นก็จะมี ดวงอาทิตย์มีจรวดมีบอลลูนชื่อภาพคือวันวิทยาศาสตร์ นะคะ น้องสามารถที่จะดูมุมห้องศิลปะได้ นะคะแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็หน้ากระดาน ด้านหน้ากระดานนะคะ นี่น้องอาชีพวาดเสร็จแล้วยังครับโอ้ สวยจังเลย อ้าวเดี๋ยวจะดูใครเอ่ยอุ้ยได้ระบายสีแล้วเหรอคะ ชื่อน้องอะไรลูก
มันตัง
น้องปันตังใช่ไหมมีตังเยอะปันให้คุณครูด้วยใช่ไหมนี่อ่าชื่อน้องปันตังนะคะ น้องคนไหนวาดเสร็จแล้วโอ้ยนี่ดวงอาทิตย์ชื่อน้องอะไรคะ
แพมแพม
แพมแพมเอาแล้วคุณครูยายนางจะไม่ชื่อนางนางเหรอทีนี้ ปันตังแพมแพม อ้าวใครอีกเอ่ยสวยๆอู้ คนนี้วาดสวยจังเลยนี่เห็นไหมดวงอาทิตย์สวยด้วยชื่อน้องอะไรคะลูก
น้องปลายค่ะ
ปลายฝันใช่ไหมปลายฝัน นึกว่าปลายฝนต้นหนาว <laughs> อ่า วิ น้องอะไรครับ หืม น้องบูนเหรอ หุยกำลังวาดอะไรอยู่ครับนี่ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมโอ้บอลลูนเสร็จแล้วต้นไม้เสร็จแล้ว อันนี้น้องอะไรลูกกำลังร่าง
เต็มเต็ม
อันนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเอาอีกแล้วปันปัน ปลายปลายปลายฝันใช่ไหม แล้วก็เต็มเต็มอีกแล้วปันปันแล้วก็มาเต็มเต็มเฮ้ย คุณครูนางนางก็นี่กำลังเดินไปชมอยู่เฮ้ยอันนี้น้องอะไรเอ่ย น้องพีทเหรอลูกเอ้าอีกคนนึงหน้าตาเหมือนกัน อยู่ไหนเอ่ย
พุท
พุทธอยู่ไหนครับ พุทธเสร็จยังครับเดี๋ยวไปดูของน้องพุทธก่อน โอ้น้องพีทก็ว่าสวยได้วาดน้ำละ ไหนพุทธลูกไหนพุทธ พุทธไหนดูที่ลูกกำลังร่างภาพอยู่ใช่ไหม ภาพอะไรบ้างเอ่ยอุ้ย ไหนดูซิรูปหล่อดูสไตล์หน่อยมีอะไรบ้าง
นี่คือน้องพุธ
พุทธดูมีอะไรบ้างคะลูก มีอะไรบ้างคะ โอ้กำลังฝึกวาดอยู่มี วันวิทยาศาสตร์ใช่ไหมนี่ตัวอะไรลูกนี่ ตัวอะไรคะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวค่อยระบายเดี๋ยวค่อยดูกัน
อันนั้นคือน้อง
อุ้ยอันนี้ก็สวยนี่น้องอะไรครับ
โอเคครับ
โอ้โห ธงชาติไทยด้วยใช่ไหมนี่โอ้โหสุดยอดเลย งั้นคุณครูยายนางจะประกวดนะ ใครได้ที่หนึ่ง เอาไปเลยเกียรติบัตรพร้อม เงินรางวัล ไม่บอกว่ากี่บาท เพราะฉะนั้นทำสวยๆนะคะ ดูตัวอย่างมุมห้องของเรา ดูตัวอย่าง อันนี้จะเป็นอาเซียน ธงอาเซียน อาเซียนมีกี่ชาติ สิบ มีธงประเทศไทยไหมนี่ มีไหมคะ มีด้วย เห็นไหมอยู่บนสุดเลย ธงไทย อันนี้เป็นอาเซียนกับวิทยาศาสตร์ อันนี้วิทยาศาสตร์เลย เห็นไหมคะลูก อันนี้รถไฟ ภาพหนูวาดต้องมีรถไฟด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้จะมีรถไฟไม่ใช่จุดจักรนะ รถไฟฟ้าแบบ
อยู่บ้านหนูมี
ใครเคยไปนั่งรถไฟฟ้าที่กรุงเทพบ้าง โอ้โห ทันสมัย
อยู่ที่บ้าน
โอ้ เก่งมากเลย คุณครูยายขึ้นไปปุ๊บ อุ้ย station station บางซื่อ station เตาปูน station อ่า
ตอนที่เราจะกลับบ้านอะจะขึ้นรถไฟฟ้า
นั่นแหละลูก
อยู่
อืม นั่งสบายแล้วก็ไม่รถติดด้วยเนาะ ไม่รถติดด้วย
จะกลับบ้าน
ครับ โอเค ตั้งใจทำนะคะลูกๆนะ หนึ่งทับหนึ่งพระกุมารใช่ไหมคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย